สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกะหรี่ปั๊บนะคะ ซึ่งจะมีสี่รสชาติด้วยกันนะคะ ก็เลยเรียกว่ากะหรี่ปั๊บ Four Season นั่นเอง
อันดับแรกให้ปั่นถั่วกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็นำมาเคี่ยวเพื่อจะทำเป็นไส้ถั่วเขียวนะคะ บางท่านก็สามารถใช้ถั่วเหลืองได้ค่ะ แต่ชอบกลิ่นหอมของถั่วเขียว เพราะว่าเปลือกเขาจะมีกลิ่นคล้ายวานิลานะคะ เคี่ยวจนสามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้นะคะ ส่วนไส้ฟักทองก็นำมาเคี่ยวจนปั้นเป็นก้อนได้เหมือนกัน ยกเว้นจะเป็นมันม่วงนะคะ ที่จะสามารถนึ่งแล้วก็ใช้ได้เลย และส่วนนี้ก็จะเป็นไส้เค็มค่ะ ก็ตามขั้นตอนที่บอกไว้เลยนะคะ ส่วนรสชาติสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามความชอบได้นะคะ จะใช้หมูหรือไก่ก็ได้ในส่วนของไส้เค็มอะค่ะ วิธีทำไส้เค็มนะคะ ก็ใช้เนยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดกับหอมใหญ่สับนะคะ ให้หอมแล้วก็จึงเติมส่วนผสมทั้งหมดที่เราปรุงไว้ลงไป มาเตรียมแป้งชั้นในก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม แล้วก็น้ำมันพืช หก ช้อนโต๊ะนะคะ และนวดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนแป้งชั้นในเขาจะเนื้อร่วนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ
ส่วนผสมแป้งชั้นนอก ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ลงในชาม เพื่อที่จะให้น้ำตาลละลาย ก่อนที่จะเทกลับลงไปในแป้งอเนกประสงค์นะคะ แต่ว่าจะต้องยกเว้นน้ำมันพืชนะคะ ต้องเอามานวดกับแป้งก่อน แล้วก็ทยอยใส่น้ำหรือของเหลวนะคะ ตามลงไป แล้วก็นวดเป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาที หรือว่าจนกว่าแป้งจะนวลดีนะคะ แล้วก็ให้พักไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก่อนที่จะนำมาแบ่งเป็นก้อนออกเป็น แปด ก้อนด้วยกันนะคะ โดยที่ให้เหลือ สาม ก้อนจะเป็นแป้งโปะหน้าค่ะค่ะ หลังจากนั้นก็นำแป้งชั้นนอกมาห่อแป้งชั้นในนะคะ แล้วก็ให้นำไปรีดนะคะ จะรีดด้วยกันทั้งหมดก็คือ สอง รอบนะคะ รีดขึ้นลงนะคะ ให้เป็นลักษณะคล้ายๆวงรีแบบนี้นะคะ ส่วนการรีดรอบที่สองให้ตั้งเป็นแนวตั้งแล้วก็รีดขึ้นลงเช่นกันค่ะ จากนั้นก็ม้วนแป้งแล้วก็ตัดแป้งเป็นสี่ชิ้นได้เลย แต่ถ้าชอบกะหรี่ปั๊บตัวเล็กลงมาหน่อยก็ให้ตัดเป็นหกชิ้นนะคะ วิธีใช้แป้งโปะหน้าก็ใช้เพียงก้อนเล็กๆนะคะ เท่าหัวแม่มือของเรา จากนั้นก็รีดให้แบนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็วางทับไปบนแป้งที่เรารีดแล้วนะคะ ดึงขอบให้สุดขอบเลยนะคะ แป้งโปะหน้าจะเป็นตัวผสานเนื้อขนมไม่ให้มันหลุดออกจากกันเวลาที่เรารีดนะคะ ให้เรารีดเป็นลักษณะวงกลมนะคะ คล้ายๆกับแผ่นที่เราห่อเกี๊ยวซ่าค่ะ ส่วนลายที่ได้ก็จะเป็นลายก้นหอยนะคะ เป็นลายของกะหรี่ปั๊บนั่นเอง จากนั้นก็นำไปห่อไส้ได้เลยค่ะสำหรับวิธีการพับจีบกะหรี่ปั๊บนะคะ เราก็จะกดส่วนขอบแป้งนะคะ ให้แบนนะคะ โดยใช้หัวแม่มือ จากนั้นก็ม้วนแป้งขึ้นด้านบนค่ะ ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนที่เป็นปลายที่เหลือเราก็จะเก็บแล้วก็ซ่อนไว้ด้านหลังของตัวแป้งกะหรี่ปั๊บอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนทอดนะคะ ก็ให้ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดนะคะ เพื่อขนมของเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ ทอดจนเป็นสีเหลืองทองแล้วก็ให้จัดเสิร์ฟได้เลย สำหรับการทำกะหรี่ปั๊บก็เสร็จแล้ววันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ